สีใบไผ่แห้งครับผม ตัวนี้15หลัก15หลักแล้วก็ผีเสื้อครับผม สีใบไผ่แห้ง ดูจะย้อนแสงหน่อยครับผมถ้าไปปักนี่พรางตาเลยครับผม นะสีใบไผ่แห้งครับผม ตัวนี้แบบใส่รังคืนใส่รังเก็บใส่รังเก็บครับผม ตัวนี้30 30ก็จะกำใหญ่หน่อย30หลัก ตัวนี้ก็30ตัวนี้ก็30ตัวนี้ผีเสื้อ ผีเสื้อก็จะอยู่ที่2วง15หลัก มี15หลัก20หลัก25หลัก15หลักก็คือ30วง30บ่วง30ตา ตัวนี้15หลักคืนทางครับผม คืนทาง เอาฝากขอบคุณ FC ครับผม ตัวนี้แบบไม่ย้อมครับผมแบบไม่ย้อมปลอดสวนบินหลา แล้วก็ตัวนี้เกาะข้าง สำหรับ FC ไม่เอานกออกจากกรง เข้ากรงต่อเนาะอันนี้แขวนด้านข้างเลย เอาโอเคครับขอบคุณครับ